เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสุดสวยที่หลายคนรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับโมอมีนา และหลายคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่า เจ้าตัวนั้นมีหวานใจเป็นสาวหล่อ แต่แทบจะไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันสักเท่าไหร่ เพราะสาวโมไม่ได้โพสต์ภาพคู่ลงในไอจีให้เห็น แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา โมอมีนาได้มาเปิดใจในรายการตูมสนิทโดยเผยว่าได้ทำการฝากไข่เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าในอนาคตมีแผนอยากมีบุตร และด้วยความที่สาวโมสนิทกับดีเจมะตูมมาก ก็ได้ย้อนเล่าตอนเจอกันครั้งแรก เมื่อรู้ว่าคบทอม โมก็บอกตรงๆว่าฉันเป็นดี้ชอบมาก ฉันรักนิ้วทำเอาขำกันกระจาย ก่อนจะเมาส์กันต่อโดยดีเจมะตูมบอกว่าผู้ชายจีบโมเยอะมาก เป็นสเปคของผู้ชายเลย จากนั้นได้เล่าเรื่องในผับเมื่อโมไปเที่ยวกับดีเจมะตูม พอผู้ชายมาขอชนแก้วทำหน้าดุใส่ สมมุติเหตุการณ์ให้ดูกันจะๆแต่พอเป็นทอมเดินมาชนแก้วปุ๊บยิ้มหวานใส่ไปยืนข้างๆเขาเลย เปิดตัวแฟนสาวหล่อเดินเข้าเฟรมมาเลย ทางนี้สำหรับแฟนสาวหล่อของโมอมีนาคนนี้มีชื่อว่าหญิง ดีกรีเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ รุ่นน้องอายุห่างกัน 7 ปี ซึ่งสาวโมเคยเล่าว่าแอบแอบเมียงมองกันมาในช่วงถ่าย fitting แม่เบี้ย ฝ่ายแฟนแอบมองเธอตลอด จนเรารู้สึกได้ เพราะเราก็มองเขาเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ลืมๆกันไป เพราะยังมีปัญหากับแฟนเก่าอยู่ด้วย ก่อนจะปิ๊งปังตกลงปรงใจเป็นแฟนกันในที่สุดหลังจากที่มาถ่ายทำละครนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ